บางคนไม่ได้หายไป แต่เราโตจนไม่ต้องการเขาแล้ว สวัสดีค่ะ ที่นี่คือ Soul Echo Story พื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนเตียง หรือระหว่างเดินทาง หรือแค่ต้องการคนคุยด้วย ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนของคุณนะ เคยไหมที่เราหันกลับไปมองใครบางคน แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้สำคัญเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะว่าเขาเปลี่ยนไป แต่เป็นเราเองต่างหากที่เปลี่ยน เมื่อก่อนแค่เขาหายไปนิดเดียว เราก็ใจสั่น แค่เขาไม่ตอบ เราก็นั่งโทษตัวเองทั้งคืน แต่วันนี้เรายังจำเขาได้ เรายังรู้สึกบางอย่างอยู่ แต่มันไม่ดึงเราอีกต่อไปแล้ว หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าการ move on หรือการตัดใจ แต่ฉันอยากเรียกมันว่าการเติบโต เพราะความจริงคือ คนบางคนไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาแค่เหมาะกับเราในเวอร์ชันเก่า ไม่ใช่เวอร์ชันนี้ เวอร์ชันเก่าที่เคยต้องร้องขอความรัก เวอร์ชันเก่าที่ยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครสักคนอยู่ต่อ แต่วันนี้เราได้รู้แล้วว่า ความรักที่ต้องพยายามจนเหนื่อย มันไม่ใช่ความรักที่ควรแลก ถ้าคุณกำลังรู้สึกผิดที่ไม่คิดถึงเขาเหมือนเดิม อย่าโทษตัวเองเลย คุณไม่ได้ใจร้าย คุณแค่ไม่หลงทางอีกแล้ว คนบางคนผ่านเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้ว่าเราไม่ควรทิ้งตัวเองเพื่อใครสักคน และเมื่อบทเรียนนั้นจบลง เขาก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ ถ้าวันนี้คุณเริ่มไม่ต้องการใครบางคนที่เคยขาดเขาไม่ได้ นั่นไม่ใช่สัญญาณของการสูญเสีย แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะกลับมาเป็นเจ้าของหัวใจของตัวเอง คืนนี้ขอให้คุณได้พักอย่างไม่รู้สึกผิด คุณไม่ได้หายไปจากใคร คุณแค่กลับมาหาตัวเอง ฝันดีนะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไป เรื่องเล่าพลังงานดีๆที่ Soul Echo Story